I know I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ b the bird Channel นะครับกับเกม Line Rangers นะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่นหอคอยอนันต์ด่านที่ แปดสิบนะฮะหรือว่า stage ที่ แปดสิบ นั่นเองนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไปนะผมเล่นด่านที่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับซึ่งยากมากเลยนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาล่ากบแปดดาว hyper นะครับหรือว่ากบแปดดาวหรือกบม่วงนั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะเราจะไปเล่นในด่านที่ แปดสิบ ซึ่งเป็นด่านที่ยากมากเดี๋ยวจะผ่านหรือไม่นะฮะไปดูกันเลยนะครับผม let's go เนี่ยฮะด่านนี้ครับผมด่านที่ แปดสิบ นะเราจะเล่นเอาแค่กบม่วงนะฮะซึ่งตัวที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนมากจะเป็นตัวที่สะท้อน damage นะฮะเราจะเล่นพอผ่านเท่านั้นนะครับเราจะไม่เล่นแบบว่าแบบอะไรอ่ะ ไม่ให้แบบมันได้แบบ mission complete แบบดีๆแบบเสร็จภารกิจทั้งสามเลยนะอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปก่อนเลยครับปึ๊บ เอาไปยืนดูลาดราวก่อนนะครับว่าบอสจะมาเลนไหนนะฮะมันมีสามเลนนะเราต้องรอดูอ่ะบอสมาเลนบนครับผมอ่ะรีบปล่อยตัวสะท้อนไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหผมใส่ตัวมาผิดทุกคน ผมไปเอา Cony ไอ้นี่มาทำไมอ่ะ Cony อมยิ้มหรืออะไรเนี่ยโอ้โหเอามาผิดนะทุกคน ทำไงดี โอ้ยืนไม่ไหวแล้วทุกคนเห็นไหม ผมพยายามเอาเบลล่ามาเพื่อที่จะให้ยืนกันและสร้างโล่หยุดไหม ไปต่อก็ได้มา โอ้ผมจัดตัวมาผิดนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ตานี้ไม่ตานี้ไม่นับนะทุกคน โอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาโพไซดอนออกจากทีม B แล้วก็เอาโพไซดอนมาใส่ทีม A แล้วกัน อีกทีมหนึ่งเอาเป็นเอ่อ บาวตัวตลก บาวตัวตลกอยู่ hyper หรือขั้นสูงสุดวะเออ hyper นี่แหละ อ่านี่นะฮะตัวนี้ครับบาวตัวตลกครับผมตัวนี้นะสะท้อน damage ดีนะฮะเออเมื่อกี้เหมือนจะลืมหรือเปล่าอะไรนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่ามาครับรอบนี้กบ hyper ของต้องเป็นของเรานะ let's go เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนนะ อืม เอาคุณจ่อมก็แล้วกันครับไปเริ่มเลยครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับอ่าปล่อยตัวไปดูลาดราวก่อนเลยนะครับไอตัวเบลล่าเนี่ยใช้ไว้ฆ่าเวลาได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้นะบางครั้งก็สร้างโล่นะบางครั้งก็ วิ่งไปเพื่อแบบฆ่าเวลานะกรณีที่เราปล่อยตัวอื่นไม่ทันนะอ่ะมันมาเลนกลางแล้วก็ปล่อยไปรัวๆเลยนะครับ ผมปล่อยเพื่อนไปแล้วนะฮะจังหวะนี้คือเน้นเลนกลางแล้วแบบปล่อยตัวสะท้อนออกไปหมดอ่ะมันเปลี่ยนเลนแล้วนะทุกคนมันมาเลนล่างนะฮะ เออ โหเลนบนเราก็ปล่อยอินุยาชาไปนะทุกคน เลนล่างก็โอ้โหดูดิ <laughs> เหมือนจะไม่ไหวนะทุกคนเออ ไม่รู้ว่าแนวนี้มันจะได้หรือเปล่านะแบบแนวสะท้อนนะทุกคนแต่ก่อนหน้านั้นผมเล่นด่านที่ประมาณเจ็ดสิบมั้งมันสะท้อนได้นะมันสะท้อนแบบแป๊บเดียวตายเลยนะ ด่านนี้ผมลองทำดูแปดสิบไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอ้าวไปเลนบนอีกละผมก็ปล่อยปล่อยต่อฮะโอ้เลนล่าง <laughs> เกือบไม่ไหวแล้วนะทุกคนดูเลนล่างเอาเบลล่าไปยืนแทนนะ โอ้ยังต้านได้อยู่อะเลนล่างเลนบนก็ยังโอ้โหแทบไม่ได้ปล่อยตัวสะท้อนเลยดูดิบอสจะไปตีตัวไหนแตกล่ะเฮ้ยฮัลโหลดูเลนล่างต้องลุ้นเลนล่างเนี่ย บอสมาเลนกลางแล้ว เอ้ยบอสยังมีตัวตลกอยู่ เฮ้ย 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 ชนะได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โคตรงงชนะแบบงงๆเลนล่างก็จะแตกอยู่แล้วนะฮะอยู่เฉยๆก็มาสะท้อนเลนกลางชนะเฉย เป็นบาวตัวตลกนะทุกคน เนี่ยฮะได้แล้วครับกบ hyper เลียวนาร์ดนะครับแปดดาวครับผม โอ้โห ชนะแบบฟลุกๆนะทุกคนถ้าให้เล่นอีกรอบนี่คือก็ไม่ผ่านนะ นี่คือฟลุกมากนะครับผมถือว่าเป็นดวงเลยนะแบบมันสะท้อนเข้านะ เออสะท้อน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งทางเวทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตัวบาวตลกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวให้ดูกบก่อนนะครับเนี่ยฮะเมื่อกี้เราก็สะสมมาเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้นะครับผมมีกบ hyper อยู่ประมาณยี่สิบแปดตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีมกันนะฮะตัวแรกนะครับผมตัวเบลล่านะตัวฆ่าเวลานะครับผมตัวที่สองอินุยาชะเอาไว้ยืนแข็งๆนะฮะตัวที่สามฮะฟิชชูตัวนี้นะฮะมีสะท้อน damage นะฮะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวที่สี่ฮะเตี๋ยวฮุยนะฮะหรือว่าเตี๋ยวฮุยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มีสะท้อน damage เหมือนกันนะครับอ่าประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทางกายภาพนะครับผมอ่ะยังไม่เห็นมันสะท้อนเลยนะทุกคนเออตัวที่สุดตัวที่ห้าตัวนี้โพไซดอนเอาไว้ทำลายแผงหลังนะที่ผมจัดมาใส่นะทุกคน แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะพระเอกของเราบาวตัวตลกนะฮะตัวนี้นะฮะสะท้อน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางเวทนะครับผมอืม โอ้โหตัวนี้แหละฮะทำให้เราชนะแบบฟลุกๆโอ้โหไม่คาดฝันว่าเราจะชนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ สี่ห้า ครั้งก่อนกว่าจะชนะนะทุกคนโอเคสุดท้ายเราก็ชนะแล้วก็ได้ super hyper ลีโอนาร์ดมานะครับผมโอ้โหซูเปอร์เอาครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปการเล่นหอคอยด่านที่แปดสิบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมลาไปก่อนนะครับผม B the bird สวัสดีครับ